อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ดิฉันนางสาว Fahana Supaweera เรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจสาขาการตลาดชั้นปีที่หนึ่ง รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสองห้าแปด เอส หนึ่งศูนย์เจ็ด มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องภาวะโลกร้อน ในการบรรยายวันนี้จะมีการบอกถึงสาเหตุการเกิดภาวะโลกร้อน ผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ตัวอย่างเหตุการณ์สภาพอากาศที่เนื่องมาจากภาวะโลกร้อน แนวทางการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เราไม่ตัดต้นไม้อยู่ไร่สวนแล้วเชิญชวนพี่น้องป้องรักษา ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมิตรมีมา ให้โลกาน่าอยู่ดูร่มเย็น ปัจจุบันภาวะโลกร้อนเป็นคำที่กล่าวถึงมากที่สุด หากเกิดความแปรปรวนของอากาศ เช่นฝนไม่ตกตามฤดูกาล ฝนตกมากกว่าปกติ อากาศร้อนจัด ความแห้งแล้งยาวนาน ต่างก็ต่างก็กล่าวอ้างว่าเกิดเนื่องจากภาวะโลกร้อนทั้งสิ้น สาเหตุการเกิดภาวะโลกร้อนค่ะ หนึ่ง เกิดจากการเพิ่มขึ้นของก๊าซที่ปกคลุมชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้อุณหภูมิภายในโลกสูงขึ้น เป็นเหตุให้ฤดูกาลทั่วโลกเปลี่ยนไปค่ะ สอง ก๊าซที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากการเผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะคะ หนึ่ง สภาพอากาศแปรปรวนมากขึ้น ความชื้นในอากาศเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากการระเหยของน้ำมากขึ้นค่ะ ความไม่มั่นคงของอุณหภูมิ สอง ธารน้ำแข็งและน้ำแข็งทั่วโลกละลาย น้ำทะเลสูงขึ้น อุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรสูงขึ้น การเปลี่ยนการเปลี่ยนสถานะของน้ำเป็นกรดค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์สภาพอากาศที่รุนแรง เนื่องจาก ตัวอย่างเหตุการณ์สภาพอากาศที่รุนแรงเนื่องจากภาวะโลกร้อนนะคะ หนึ่ง เหตุการณ์ภาวะ เหตุการณ์อะไรล่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์สภาพอากาศที่รุนแรงเนื่องจากภาวะโลกร้อนค่ะ หนึ่ง เหตุการณ์พายุถล่มทางภาคใต้ของประเทศเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากและก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง นอกจากนี้นะคะ ภาวะน้ำ นอกจากจะมีภาวะ ค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์สภาพอากาศที่รุนแรงเนื่องจากภาวะโลกร้อนนะคะ หนึ่ง เหตุการณ์พายุถล่มทางภาคใต้ของประเทศเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก และก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง นอกจากภาวะน้ำท่วมแล้วนะคะ ยังมีพายุฝนต่อเนื่อง รวมทั้งแผ่นดินถล่มเป็นเหตุให้โคลน หิน ดิน และทราย จากภูเขาถล่มลงสู่พื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนับว่าเป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่รุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะ ค่ะเหตุการณ์ต่อมานะคะ เหตุการณ์ภัยแล้ง การลดลงของปริมาณน้ำฝน และการระเหยของน้ำที่เพิ่มมากขึ้น การขยายตัวของภาวะแห้งแล้ง ทำให้พื้นที่ตลอดจนผู้ที่ได้รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ในช่วงกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ของประเทศไทยนะคะ ต้องประสบความแห้งแล้งรุนแรง ซึ่งเป็นผลมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญค่ะ ที่เชื่อกันว่าอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกนะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่อผลผลิตทางการเกษตรของประเทศไทย นอกจากนี้ไฟป่าอาจเกิดขึ้นบ่อยครั้ง สืบเนื่องมาจากภัยแล้งค่ะ ค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหาของภาวะโลกร้อนนะคะ หนึ่ง ร่วมกันใช้ก๊าซธรรมชาติแทนถ่านหินและน้ำมันในกระบวนการผลิตและขนส่ง เพื่อลดปริมาณการปล่อยออกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้น้อยลงค่ะ สอง ใช้พลังงานทดแทน เช่น จากแสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล สารอินทรีย์ สารอินทรีย์ที่ได้รับจากพืชและสัตว์ค่ะ สรุปแนวคิดเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลก โดยเฉลี่ยอุณหภูมิในช่วงเวลาของโลก รวมทั้งเหตุการณ์ปรากฏการณ์โลกเย็น โดยอ้างถึงสภาวะอุณหภูมิของโลกที่ร้อนขึ้นและมีความเกี่ยวข้องกระทบต่อมนุษย์ ผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอากาศ เช่น ปริมาณน้ำจืดที่ลดลง ผลผลิตเกษตรกรที่ต่ำลงเป็นต้นค่ะ ซึ่งทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากสภาวะโลกร้อน เช่น ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์น้ำ ทำให้สภาพอากาศรุนแรงเป็นต้นค่ะ สำหรับแนวคิดในการแก้ไขนะคะ คือการที่มนุษย์พัฒนาพลังงานที่สะอาดที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เช่นพลังงานจากลม คลื่น แสงอาทิตย์เป็นต้นค่ะ เพื่อนำมาใช้ทดแทนพลังงานที่มาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานที่มีอยู่ให้เต็มประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งในส่วนของรัฐบาลก็ได้มีนโยบายต่างๆนะคะ ในการสนับสนุนประชาชนให้หันมาใช้พลังงานที่สะอาดที่มาจากธรรมชาติเพื่อทดแทนค่ะ พลังงานจากฟอสซิลในการที่จะช่วยกันลดปัญหาภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในโลกของเราทุกวันนี้ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ